สี่ เรื่องที่ควรทำถ้าใครอยากมีความมั่นคงทางการเงินที่ดีขึ้น มีอะไรบ้างมารับชมกันครับ ในนี้มีใครทำงานประจำหรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งในหนึ่งเดือนเนี่ยแล้วเราจะ happy มากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือวันที่เงินเดือนออกถูกไหมครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นวันที่เรามีแบบเงินมากขึ้น มีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับเป็นผลตอบแทนที่เราทำงานเหนื่อยมาทั้งเดือนใช่ไหมครับ แน่นอนครับพอวันที่เงินเดือนออกปุ๊บเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันอาจจะมารอเราเลยครับก็คือรายจ่ายต่างๆถูกไหมครับวันนี้ครับผมมีสี่เรื่องที่ควรทำในวันเงินเดือนออกมาแนะนำกันครับสำหรับใครที่อยากมีความมั่นคงทางการเงินที่ดีมากขึ้น เรื่องแรกครับออมก่อน pay yourself first ครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่กำลังเป็นปัญหาเลยว่าใช้เงินเดือนชนเดือนเก็บเงินเท่าไหร่ก็เก็บไม่ได้สักทีนะครับหนึ่งในเทคนิคที่ทำง่ายและทำได้จริงเลยครับนั่นก็คือการออมก่อนใช้แบบง่ายๆที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับคือเมื่อเราได้เงินเดือนมาปุ๊บให้หาบัญชีหนึ่งแยกไว้เลยนะครับแล้วโอนเงินแยกบัญชีเข้าไปนะครับซึ่งไอ้บัญชีนี้ผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องมี internet banking ก็ดีนะครับหรือว่าไม่ต้องมีบัตรเดบิตด้วยซ้ำนะครับให้เป็นบัญชีสมุดคู่ฝากเลยถ้าเกิดเราอยากจะถอนเงินออกมาเราต้องแบบตรากตรำไปหน้าสาขาธนาคารหยิบสมุดบัญชีธนาคารเพื่อไปถอนเงินเนี่ยยิ่งถอนเงินยากเท่าไหร่ก็จะยิ่งให้เราเก็บเงินได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับทีนี้ครับหลังจากที่ทุกคนเริ่มออมได้เริ่มเก็บเงินได้คำถามต่อมาก็จะเริ่มสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรดีจะเก็บไว้ในบัญชีธนาคารเฉยกินดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอคำตอบคือไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยและกำลังจะจัด priority ว่าเราควรเอาเงินไปทำอะไรก่อนดีนะครับผมอยากจะแนะนำสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทางการเงินที่เป็นสามเหลี่ยมรูปง่ายๆแต่ว่าทรงอานุภาพแบบสุดๆไปเลยครับสามเหลี่ยมรูปนี้ใช้งานง่ายนะครับเราจะใช้ฐานล่างขึ้นข้างบนนะครับเวลาเราเก็บเงินได้ปุ๊บเราค่อยๆเคลียร์ฐานล่างเคลียร์ฐานล่างเสร็จปุ๊บขึ้นมาฐานบนแล้วก็มาฐานบนสุดนะครับฐานแรกเนี่ยเงินก้อนแรกที่เราควรมีคือเงินสำรองฉุกเฉินครับควรมีประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยหกเดือนของค่าใช้จ่ายถ้าเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละหมื่นเราควรมีเงินก้อนแรกของเรานะครับคือ หกหมื่น บาทเก็บไว้เผื่อในกรณีที่เราตกงานนั่นเองครับเงินส่วนที่สองนะครับก็คือการที่เราจะต้องตระเตรียมเรื่องของการบริหารความเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำประกันนู่นนั่นนี่นะครับลองสำรวจว่าเรามีอะไรอยู่บ้างและเราขาดเหลือตรงไหนพอจัดการฐานล่างเสร็จนะครับก็จะมาจัดการฐานที่สองก็จะมีเรื่องแผนเกษียณสำหรับใครที่มีครอบครัวก็จะมีเรื่องของแผนการศึกษาของลูกเราด้วยนะครับพอจัดการฐานที่สองเสร็จก็จะไปเรื่องของ investment ต่างๆแล้วนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็น guideline เวลาที่เราออมเงินได้แล้วเราจะเอาเงินไปใช้อะไรต่อนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยถ้าใครอยากลงรายละเอียดและอยากรู้จักสามเหลี่ยมตัวนี้มากขึ้นผมแนะนำว่าให้ลองไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ Money Buffalo นะครับลอง search คำว่าสามเหลี่ยมการเงินวรรค Money Buffalo ใน Google ก็ได้นะครับขึ้นมาลิงก์แรกเลยลองเข้าไปอ่านดูผมเชื่อว่าสามเหลี่ยมการเงินอันนี้น่าจะเป็น guideline ในการออมเงินเก็บเงินให้กับทุกคนได้ครับ ข้อที่สองนะครับหลังจากที่ได้เงินเดือนมาแล้วอย่าลืมจ่ายหนี้ที่เราก่อไว้ให้หมดทุกอันเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราไม่จ่ายเนี่ยอย่างหนึ่งคือเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยแล้วพอเราเราไม่จ่ายดอกเบี้ยไม่จ่ายเงินต้นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะครับดังนั้นมูลหนี้หรือว่าก้อนหนี้ของเราเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดนะครับเพราะว่ายิ่งมีดอกเบี้ยมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเงินออมหรือว่าเงินเดือนที่เราหาได้เนี่ยก็จะถูกจ่ายให้กับเจ้าหนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นหนี้แล้วก็แบบจ่ายช้าหรือจ่ายไม่ตรงเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ credit scoring หรือว่าเรื่องของพฤติกรรมการใช้เงินนะครับผมเชื่อทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักเครดิตบูโรถูกไหมครับเครดิตบูโรเนี่ยเขามีหน้าที่ในการเก็บประวัติทางด้านการใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างรวมๆกันสามสิบหกเดือนย้อนหลังนะครับว่าเราเป็นอย่างไรมาบ้างนะครับเวลาที่เราไปขอใช้บริการสินเชื่อทางการเงินหรือว่าบริการทางการเงินอื่นๆนะครับเขาก็จะมาเช็คเครดิตบูโรดูลักษณะท่าทางเราว่าเราเป็นคนอย่างไรนะครับจ่ายเงินตรงไหมมีการเบี้ยวหนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดประวัติเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันไม่ clean นะครับเวลาขอใช้สินเชื่อหรือว่าใช้บริการทางการเงินอื่นๆในอนาคตนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นดังนั้นผมอยากให้ทุกคนจ่ายหนี้ให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับใครรู้สึกว่าโอ้โหหนี้ที่เราก่อไว้ มันช่างเยอะซะเหลือเกินมันจะให้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่ไหวหรือจ่ายเต็มเลยก็คงเหนื่อยนะครับผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ย ให้ลองทำบัญชีหนี้สินออกมานะครับว่าหนี้สินตอนนี้เรามีอยู่ที่ไหนบ้างมีหนี้บัตรเครดิตเท่าไหร่มีหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลตรงไหนหนี้บ้านหนี้รถอะไรไล่มาให้หมดเลยนะครับแล้วเราจะเห็นว่าเรามีหนี้เท่าไหร่บ้างนะครับผมแนะนำว่าให้ลองเริ่มเคลียร์หนี้จากหนี้ที่มีดอกเบี้ยที่สูงๆก่อนพวกหนี้บัตรต่างๆบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะครับให้เคลียร์หนี้เหล่านี้ให้หมดก่อนเพราะว่ามันมีดอกเบี้ยที่สูงมากนะครับแล้วจากนั้นค่อยมาจัดลำดับหนี้สินใหม่ต่างๆนะครับแล้วก็บริหารให้ดอกเบี้ยในแต่ละเดือนเนี่ยน้อยลงก็จะช่วยทำให้เรามีสภาพคล่องมากขึ้นจ่ายหนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อย่างที่สามครับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายให้ดีครับ คนโดยทั่วไปนะครับก็จะมีแหล่งรายได้ประมาณหนึ่ง สองไม่เกินสามแหล่งนะครับคนโดยทั่วไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพอพูดถึงรายจ่ายเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าต่อคิวเข้ามาขึ้นรถสองแถวมากันเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ลองทำงบประมาณดูนะครับว่าในแต่ละเรื่องในแต่ละเรื่องความสิ้นเปลืองในแต่เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราใช้จ่ายได้เนี่ยเรามีงบประมาณตั้งไว้ที่เท่าไหร่อย่างเช่นสมมุติว่าตั้งงบซื้อเสื้อผ้าไว้เดือนละ สามพัน แต่เดือนนี้ใช้ไปแล้ว สองพันแปดร้อย นั่นแปลว่าเดือนนี้เราซื้อเสื้อผ้าเพิ่มไม่ได้แล้วต่อให้เจอของเซลล์แค่ไหนสวยแค่ไหนถูกใจแค่ไหนนะครับเราก็จะไม่สามารถซื้อได้แล้วค่อยยกยอดไปเดือนถัดไปเนี่ยเราเราก็จะรู้แล้วก็เป็นการประมาณค่าใช้จ่ายของเราแบบเชิงละเอียดมากขึ้นนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าแบบโอ้โหรายจ่ายมันเยอะแล้วก็รู้สึกเงินใช้ไม่พอจริงๆผม cheer up มากๆนะครับให้ลองทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าบัญชีรายรับรายจ่ายครับบัญชีรายรับรายจ่ายอันนี้เป็นเรื่อง basic มากๆผมเชื่อว่าทุกคนเด็กๆเคยทำด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นเวลาเราจ่ายอะไรไปก็บันทึกก็จดนะครับแล้วสิ้นเดือนพอเรามา sum ดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่าในแต่ละเดือนเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างและเรามีรายจ่ายตรงไหนที่มันหนักหน่วงที่มันสิ้นเปลืองบ้างอย่างผมมีรายจ่ายเรื่องของกินเยอะมากรายจ่ายเรื่องของค่าเที่ยวน้อยค่าเสื้อผ้าน้อยนะครับเป็นหนักเรื่องกินเป็นหนักเรื่องเที่ยวซะเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะบริหารค่าใช้จ่ายจัดสรร budget ใหม่เนี่ยเราควรไปจำกัดที่ budget ตัวไหนดีเราก็จะไปจำกัดที่ค่ากินก่อนเลยมันจัดที่ค่าค่าเที่ยวก่อนเลยเนี่ยมันจะได้มีเงินเหลือมีเงินใช้มากขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่สี่ครับ อย่าลืมนำเงินไปลงทุนด้วย อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเราออมเงินอย่างเดียวนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมว่ามันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะครับ เพื่อนๆลองคิดภาพตามผมง่ายๆก็ได้ว่าถ้าเราอยากเก็บเงินเพื่อเกษียณสักหน่อยละกันนะครับ ตัวอย่างนี้ผมยกหลายคลิปแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามัน impact มากเลยครับ คืออย่างเช่นสมมติว่าผมเรียนจบตอนอายุยี่สิบห้าเนาะผมตั้งใจว่าเกษียณห้าสิบห้ามีเวลาสามสิบปีในการทำงานนะครับอายุขัยเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับก็วางแผนเผื่ออึดนิดหน่อยสักแปดสิบห้าปีนะครับพอเพื่อนๆเห็นตัวเลขแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นสัดส่วนอะไรบางอย่างนะครับว่าเรามีเวลาทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบห้าจนถึงห้าสิบห้าปีก็คือสามสิบปีแล้วเรามีอายุหลังเกษียณห้าสิบห้าถึงแปดสิบห้าปีก็คืออีกสามสิบปีดังนั้นหมายความว่าเรามีเวลาทำงานสามสิบปีเพื่อเลี้ยงตัวเองทั้งหมดหกสิบปีหรือย่อยๆกว่านั้นนะครับเราทำงานหนึ่งเดือนเพื่อเลี้ยงตัวเองให้ได้สองเดือน หรือถ้าย่อยกว่านั้นอีกนิดนึงครับคือถ้าเราจะเก็บเงินเพื่อเกษียณเราจะต้องออมเงินให้ได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับพอเห็นตัวเลขแบบนี้บางคนแบบตาโตเลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะคุณเคนที่จะเก็บเดือนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยซึ่งใช่ครับผมเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดรายได้เราไม่ได้สูงปรี๊ดมากๆเนี่ยรายจ่ายมันมาจ่อคอหอยอยู่แล้วเนี่ยการจะเก็บเงินระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพียงเป้าหมายการเงินเป้าหมายเดียวเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ไม่ make sense แล้วมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับดังนั้นการที่เราเอาเรื่องของการลงทุนเข้ามาช่วยการที่เราเอาผลตอบแทนเรื่องของการลงทุนดอกเบี้ยทบต้นต่างๆและรู้จักการวางแผนการเงินที่ดีการ ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่องใส่เข้าไปนะครับ ในเป้าหมายเดิมจากเดิมที่ต้องเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเราเก็บประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถ achieve เป้าหมายเรื่องของเกษียณได้อย่างแบบปกติสุขมากๆแล้วก็มีมาตรฐานการใช้ชีวิตเนี่ยเท่าๆกับตอนเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเรารู้จักเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าชีวิตเรานะครับไม่ได้มีเป้าหมายการเงินเพียงเป้าหมายเดียวเรามีเป้าหมายอื่นๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนลูกเกษียณอายุซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่อะไรต่างๆมากมายนะครับการลงทุนจะช่วยทำให้ถึงเป้าหมายได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ใช้เงินน้อยลงแต่ว่าเป้าหมายยังคงเดิมนั่นเองครับ เรื่องของการลงทุนนะครับนอกจากลงทุนให้เงินเรางอกเงยแล้วเนี่ยอีกหนึ่งการลงทุนที่ผมส่วนตัวผมเองคิดว่าสำคัญมากเลยครับก็คืออย่าลืมลงทุนในตัวเราเองด้วยนะครับ ยุคสมัยนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นยุคสมัยที่มันค่อนข้างไปเร็วกว่าในอดีตมากๆนะพูดเหมือนคนแก่เลยนะครับแต่ว่ามันไปเร็วจริงๆไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ต่างๆเนี่ยอย่าลืมอัปเดตให้มัน up to date อยู่อย่างประจำประจำนะครับเพราะผมเชื่อว่าโลกของเราเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาทดแทนบางอาชีพได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นการที่เราพยายามพัฒนาทักษะพัฒนาความรู้ให้มันตามโลกทันอยู่ตลอดเนี่ยแล้วเราจะเป็นคนที่ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วถ้าเรามีความรู้มีทักษะที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสที่สร้างรายได้ให้กับเราได้พอเราสร้างรายได้ได้มากขึ้นแน่นอนครับเราก็ใช้ได้มากขึ้นถ้าเราใช้เท่าเดิมเราก็เหลือเงินออมมากขึ้นนะครับดังนั้นการเพิ่มรายได้ถือว่าเป็นยาผีบอกสำหรับการแก้ปัญหาด้านการเงินได้ในหลายๆเรื่องเลยครับ ที่นี่ครับผมก็มี guideline หรือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยเราควรจะจัดสรรหรือว่าบริหารเงินในสัดส่วนเท่าไหร่บ้างนะครับจริงๆในระดับโลกทฤษฎีการเงินระดับโลกเลยนะเขาก็มีทฤษฎีตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า six jar system นะครับหรือว่าระบบหกแจกันหกใบอะไรก็ตามถ้าแปลเป็นไทยนะครับโดยเขาจะแบ่งเงินนะครับออกเป็นหกก้อนนะครับตาม เป้าหมายการเงินต่างๆที่ต่างกันนะครับโหลที่หนึ่งนะครับ necessity account นะครับก็เป็นโหลเรื่องของค่าใช้จ่ายจำเป็นเป็นหลักเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรเกินห้าสิบไม่เกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับโหลที่สองนะครับ play account หรือว่าถ้าภาษาไทยบ้านๆก็คือโหลปลนเปลือนั่นเองครับมันก็คือโหลแบบสุรุ่ยสุร่ายนั่นแหละครับใช้ได้อย่างเต็มที่แต่ว่าไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เราหาได้ครับ ส่วนโหลที่สามนะครับจะเป็นโหลที่ชื่อว่า Financial Freedom Account นะครับก็คือเป็นโหลที่ลงทุนเพื่อสร้าง cash flow เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินในอนาคตนะเขาบอกว่าโหลเนี้ยต้องมีอย่างน้อยๆนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรานะครับเก็บไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลงทุนแล้วก็สร้าง Financial Freedom นั่นเองครับ โหลที่สี่นะครับชื่อโหลว่า Education Account นะครับโหลเนี่ยก็จะเป็นโหลที่ลงทุนเรื่องของการศึกษาเรื่องของทักษะที่ผมทิ้งไว้ตอนท้ายนั่นแหละครับว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องของรายจ่ายประหยัดยังไงให้มันได้มากที่สุดใช่ไหมครับไปโฟกัสว่าพอเหลือเงินออมแล้วลงทุนอย่างไรให้มันงอกเงยให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าอีกอันนึงที่สำคัญมากนะครับก็คือเรื่องของรายได้ความสามารถในการหารายได้ถือว่าเป็นความสามารถทางการเงินที่สำคัญอีกอันนึงนะครับดังนั้นความรู้เอ่ยความทักษะประสบการณ์ต่างๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้ให้กับเรานะครับซึ่งอยากจะเพิ่มทักษะก็ต้องมีเงินลงทุนทั้งซื้อหนังสือมาอ่านซื้อเข้าฟังพอดแคสต์หรือว่าจะเป็นเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับดังนั้นอย่าลืมโหลนี้ด้วยนะครับเป็นโหลที่สำคัญไม่แพ้กันเลยโหลที่ห้านะครับชื่อโหลว่า long term saving นั่นเองครับโหลเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก financial freedom account นะครับโหลเนี่ยจะเป็นโหลออมเพื่อใช้นะครับไม่ใช่โหลเพื่อการลงทุนใดๆแต่ว่าจะเป็นการออมเพื่อเป้าหมายอื่นๆอย่างเช่นการซื้อรถในอนาคตซื้อบ้านในอนาคตเราเนี่ยจะอยู่ในเก็บในโหลนี้นะเขาก็บอกว่าโหลเนี่ยสัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังสวยเลย โหลสุดท้ายนะครับโหลที่หกเนี่ยชื่อว่า Give Account ครับ Give Account เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยบ้านๆก็คือโหลการให้โหลให้อะไรลักษณะนี้นะครับเขาบอกว่าโหลเนี่ยมันไม่ควรเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเต็มที่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้โหลให้เนี่ยจริงๆมันครอบคลุมในรายจ่ายจิปาถะอื่นๆที่มันเป็นเหมือนผมชอบใช้คำว่ามันเป็นภาษีสังคมละกันนะภาษีสังคมที่ผมพูดถึงนี้ก็คือการให้คุณพ่อคุณแม่ให้ซองงานแต่งเพื่อนงานบุญการเงินบริจาคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรจะทำ budget กับเรื่องเหล่านี้เหมือนกันนะเพราะบางทีแบบโอ้โหบางคนเห็นเราเป็นคนใจบุญมากเอาซองมาให้รัวๆไม่พักเลยพอมาดูอีกทีโหจ่ายไปเยอะมากเดือนนึงหลายพันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ไหวใช่ไหมครับดังนั้นการตั้งเป้าแล้วก็กำหนด budget ที่ชัดเจนไว้เนี่ยจะช่วยทำให้เราควบคุมรายจ่ายในส่วนนี้ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิคการบริหารเงินนะครับเพื่อนๆมีเทคนิคในการบริหารจัดการเงินเดือนตัวเองยังไงนะครับอยากให้คอมเมนต์มาแชร์กันนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้ผมเอามาลอกเอามาใช้แล้วเอามาปรับปรุงกับแผนการเงินของตัวเองบ้างนะครับรวมถึงก็เป็นการแบ่งปันแนวคิดแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่รับชมคลิปด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับ Money Buffalo นะครับ เพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ